อี
สิไปให้หมด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บอกอีโด
เอาปอม จะว่าชุก
อันนี้
สบายดีเด้อ
อีโดบอกบ่ม่วน
มื้อนี้เฮาสิไปอันน่ะไปซื้อเพอหลังจากที่ปีใหม่ว่าจะมาครัวบ่ ว่าจะมาครัวเฮาสิไปซื้อเพออยู่บ้านเฮานี่แหละบ้านเฮาก็มีเพอขายไป
ยังบอกว่าขี่เปล่าไปได้เหรอ
เฮาก็คืนในสาวสิขี่ซาเล้งไปทางมันเปื้อน
แต่คลิปมันถ่ายคลิปมันมาเกิน
ให้นั่งโลครับ
เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาแต่หมั่งครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คือสิให้กูขับ
เมื่อยเอ้า เจ้าได้นั่งโลครับเดี๋ยวขอสิเป็นตากล้องให้
บ่ เฮาสิไปซื้อทางมันเปื้อนได้อย่าง
ซื้อเฟอกับของกินกับอีหยังวะ
เอา เพิ่ง ก็มาเพีย
ก้อยลาบเออกับมาเพียกับต้มปะ
ไป
เห็นข่าวว่ามันไต่เพิ่นขายเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิลองไปซื้อ
นี่ใส่เงินสิได้เท่าไหร่
ใบหนึ่งแสนกีบเนาะพ่อพี่น้องประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะ
ให้ใครเหรอ
แม่น
สามร้อยนิดๆไป
จักสิได้เท่าไหร่เนาะ ซื้อวัดนี้
ว่าซื้อเบิร์ดล้อ
คันเป็นเงินไทยก็เงินสามร้อยเนาะ
ประมาณสามร้อยกว่า
ไป
รู้สื่อเพื่อนมากินนะเด้อ
ใส่ลูกกระเจรถ ซื้อยัง
เออ
เออซื้อมากินน้ำกัน
ไปปีห้ากระเจรถ น้ำมันอยู่บ่เด้
มีอยู่ ไปเนาะพี่น้องบ่ปีสิครับ
เลขยังไง
เด็กยังกระเด็ก เด้ง
มากันเลย ทางเปื่อนนะคิดซะเด็ก
โอ้
เป็นน้ำโหลดบ่
เอาดีๆเลยแบบ
เดี๋ยวพายปีกเอา เดี๋ยวไปเบิ่งทางกันเนาะ ทางมันเฮามันมันดีสำไร
มันสิเป็นสังไรวะ
เบื้องนะ
ใจเย็นนะใจเย็น เอาเบือกนี่
อันนี้
เบือกนี่ก็พอแห้งเลย ครับเลขหนึ่งเด้อบ๊อบเด้อ
โอ้ แปลงนะเด้อแปลงนะเด้อ ไปไปวันใต้
อย่าโหดได้เด้ เจอกับเขาเขาโหดเหรอ
ว่าได้กินสำนักมือ
จะได้กินน้ำเกลือแท้
กินควันไฟอยู่เลย
หอดเลยเนาะพี่น้อง
โอ้หอดแล้ว
แล้ว พี่นายใหญ่เอามาเองเลย ไปดู
เฟ้อแน่ เฟ้อเฟ้อ
เอาจะถวย
ว้าย
เอา
หลายตัวอยู่หรอ
หลายแล้วเว้ย มาใช้ยา
โอ้ยมายามใครกูโทรใส่กูไม่โทรตอบกู
โอ้ยเขาบ่มีเงิน
เดี๋ยว
เอาใหม่เด้อพันหนึ่งเด้อ
ว่า เขาบ่มีเขาบ่มี
จริงเหรอ
เขาบ่มี
เอาใหม่เด้อพันหนึ่ง
หญ้าเขาแล้วนี่
คือบ่ถามบูมี่ว่าไปถามบูมี่จังได
ไม่หรอออกถามร้านกูจะหวยอี
เอาซอง
เอา เอาจะสวยพี่
เอาเฟอซองแล้วก็ เอาเฟอซองแล้วก็
บอกอันยังสิมาอีกอยู่แล้ว
เอาก้อยอันหนึ่งต้มอันหนึ่ง
ก้อยเพื่อซอง ต้มอะ
ต้มหนึ่งก้อยหนึ่ง
ต้มอันหนึ่ง กาแฟจอกหนึ่ง
เออ
กาแฟจอกหนึ่ง ต้มหนึ่ง ก้อยหนึ่งเพื่อซอง กาแฟน้ำเด้อเลยเยอะ
โลผู้บ่าว
กาแฟน้ำ <laughs> กาแฟน้ำ
เอากาแฟน้ำ
เออ
คือเอาอะไรอย่างเถอะ
เอากาแฟขอใจเองหาพัด
จะมาถึงกันเนาะพ่ออยู่บ่
มันได้ไปแจนนะ
ไว้แซนว่าอยู่กับข่อยเด้อนาง
อยู่ เอา
ไว้แซนว่าอยู่กับข่อยเด้อ
มีอยู่ใบซอ โอ้เงินมาแต่ใส่ดิ
เออ
ก่อยดิบแล้วก่อยซุกปี
ก้อยซุก
ก่อยซุก ต้มซุกเด้อ
ต้มดิบ
ต้มดิบบ่เอา
เอาต้มดิบ
ไม่ได้ปีแปลขนมคนอยาก
มานะ กูสิมาเบิ่งเจ้าของหา เจ้าขายยังล่ะ จะขายขนมบ่ซื้อจังไดเจ้าฮะ ซื้อจังไดนี่โอ้ถาทีที หูซื้ออยู่ได้ยังคะ ซื้อขนมแน่มาขายขนมมา ถ้าเจ้าบ่มาขายขนมเอื่อยบ่ซื้อได้นี่
เออกระโดดอยู่เนาะ
มาขายขนมให้เอื่อยแน่ มาขายขนมให้เอื่อยแน่เอื่อยซื้อขนมตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้
ไปขายไปไปไปขายไป
ฮะ เงินบ่เงินมาวับ บ่เงินมาวับ
ยังฝันใกล้
ฮะเดี๋ยวข่อยสิให้บักหน่อยๆมันขายให้ข่อย มามาตีแหละมาขาย ถ้าจะบ่มาขายเอื่อยบ่ซื้อได้นี่
มาส้มฮะ
บ่บ่เอาเงินมา
บ่มีเงินเพิ่นบ่ให้บ่ฮะ
เออนี่เอื่อยมีเงินแหละเอาขนมตัวนี้เด้อมาให้เอื่อยมา
ให้เอาให้กะตีหน่อยสิ
เออ
ขายเบิ่ง
มาขายเบิ้ง
บ่หานหรอก
เอาหมอมาหารเอา
เอาขนมยังตี
เอาเองก็ได้
มามาสิ
กินน้ำกันขนมยี่ห้อไทยนั่น
ได้พอดี ยังบ่เสือได้นะ ถ้าน้องนิ้วมาแล้วนี่มีติดโท
เออ
ติดโตเหมือนนั้น
ดีที่บางนิ้วอะไรมา มามาตีกัน
มามากินน้ำกันนี่ไหม
มามากินน้ำกันมา
อีนี่
ให้ดูกูกินในเด้อโดบักอินดิอินดิ
ความทิมเดี๋ยวสิตีให้ ตะกี้มายาแกะเดี๋ยวนี้คือ กินก็ได้บ่กินก็ได้เนาะ
บ่กินก็ได้ดิสะ เดี๋ยวสิกินคนเดียว
พอแหละ เอากินได้ไหม
อืม เอานี่ดู
ซื้อให้มันในที่ปีทุ่งหนึ่ง มันกินได้
อาจริงเงิน ไหลได้เนาะหอยพี่น้อง
ยัง
ถาแจวก่อนโอ้ถาแจวก่อน มีเฟอสองท้งมีก้อยมีลาบ
โอ ตบใช้เพื่อซองถุงตบมาทางไหนแต่แต่ก้อย
บ่ แต่ก่อนยังต้มเนาะ
เออ
ว่าว่าย่างมาทันลูกเลย
<laughs>
โอ้ยได้เอาแม่ขานี่แล้ว
นี่ค่ะ
แม่ขาอุ้มอุ้มอุ้ย ต้มตะบะซีบตะบะ
แล้วก็กาแฟไอ้ได้จองหนึ่ง
เออย่างกาแฟ
ยังกาแฟ
นี่กาแฟ
เดี๋ยวจะบอก
อุ้มอุ้มอุ้ย
บอกบอกราคาเอื่อยมาตีเดือเอื่อยจังสิซื้อถ้าจะบอกราคาเอื่อยเอื่อยสิซื้อได้นี่
มีบักพริกอยู่บ่ผือ
พันเดียว
เท่าไหร่
พันเดียว
เจ้าจะเอาเออไหนเอ็มเอ้ย
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ตัวสองมีบ่ตัวสองพันมีบ่
เอ็มเอ็ม
โอ้
นี่
เอามาพริกดิบมา
จะสิ
เออ
อย่าบอกนะ
นี่สองพันตัวนี้สองพัน
จะสิขายตัวใดให้เอื่อย โอ้ตัวนี้สองพันบ่นี่เออ เอาจะเสียขายตัวใดให้เอื่อยขั้นเจ้า
ก็เอามาให้แม่ตีก็ได้คันอยากขายก็ได้
อ่ะขายเบิ้งหาขายตัวใดก็ได้
ว่าได้ซื่อๆคือว่ามาให้ซะ
เอาตัวนี้ว่าให้เอื่อย โอ้ขายตัวนี้ให้เอื่อยเดี๋ยวเอื่อยสิซื้อหั่นนะ
มาบัก บักพริกเกียวหั่นน่ะ
จะสิขายตัวใดอีกขายไหม โอ้ขายตัวใดขายตัวใดก่อสี่เบิ้ง
ที่
เออขายตัวใดก่อสี่สี่
ไปด้วยมาเงิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันเงินไว้ใหญ่เดี๋ยวเอื่อยให้แม่จะทอดเด้อ โอ้เอาเออเอื่อยอยากได้ตัวนี้ขายตัวนี้เอื่อยนะตัวนี้ ขายตัวนี้ให้เอื่อย ตัวนี้เด้อ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น้องลูกคนนี้
เออ ขึ้นโนด
เอาอะไร
เอาตัวนี้ อ่าตัวนั้นแหละ บ่เห็นหนาพอขะสำเฮ้ยเอ้า เออเอาตัวนี้แหละ
ยกเข้าไป
ยกเข้าไป โอ้ได้บ่ให้เอื้อยซอยบ่ เออ <laughs> ขอบใจเด้อ เดี๋ยวเอื้อยสิเอาไปจ่ายพร้อมกันกับกับต้มเด้ออ่า โอ้ผู้บ่าวหน่อยขายขนมให้
กระดูกตัวนั้นได้เลยเนาะพี่ตุกับ
เออตัวทับอีทหันจ่ายแล้วยังแต่ซุมนี่
เป็นเท่าไรไรไอ้หามเลย เอาหมวกกูบ่เบิ่งจอกเบิ่งหน้ากู
เฟ้อเท่าไหร่
เพิ่สิบหา
เพื่อสิบหาสามสิบ
สิบห้าสามสิบ
สามสิบต้มสิบเป็นสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
ก้อยก้อยสิบหา
ตัวนี้เลย ห้าสิบห้าพัน
ห้าสิบห้ากับขนม
ห้าสิบห้า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดกับกาแฟ
ห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามพัน
หกสิบสามอ่าไว้สิ
นับมือ
ทำมือเสร็จเดี๋ยวถาเอากาแฟก่อนเนาะพี่เนาะ
หกสิบสามเนาะ
อ่าหกสิบสาม ถือกอยู่วะนะ
เอาก็ถือได้ไหมก็ได้
ใส่ เออน้ำนุ่มหายได้หลายนี่
<laughs> ให้ให้แม่เจ้าของหันเพิ่นไล่อีกเทื่อนึง ไปยายอมากินน้ำกัน เฮ็ดหยังหะ ปักเด้งบ่หะ มาพี่ ย่าเฮ็ดจะได้สะบ่เอิ้นย่าสิเอิ้นหยังเอามาสิถือเบิด
ถือได้สิบ่
ได้อยู่
ไปเฮาสิได้มื้ออะไรนะ
ไปะมื้อพ่อพี่น้อง มันมาเด้อย่า
เปิดตูดไว้ไว้เด้อ แล้วก็ แล้วก็ถามเมื่อพอมาอันนี้
<laughs> โอ้สิเป็นสิ
จักดอกไอ้ว่าที่ท่านเป็นเงินไทยที่เอาสืบไป
โอ้เฮาซื้อเบิดหกสิบสามบ่
เออ
เออหกสิบสามประมาณสองร้อยกว่า
ต้องหน่อยนิดนึง
สองร้อย สองร้อยบาทพอดีแหละ
ต้องหน่อย
ซื้อเบิดสองร้อย โอ้ไว้ดุดได้โดยอย่าไว้ดุดได้โอ้ดีก็ทั้งหลังคันเลย
เอา บอบอเขาบ่ดีอีกเหรอ
<laughs> ก็ดีว่า
เขาบ่ดีอีกดีเอง
เด็กหนึ่งได้ป่ะเด็กหนึ่งก็ได้เด็กสองก็ได้
เขาบอกให้เอากินโลกที่ครับสวัสดี มันทางบ่ดีเขาก็ขับรถทับพิกเรียบไป
เออ
คือจังสิบ่ผิดอ่ะ เอาแม่สุก
แต่งผ้าขาวเนาะพ่อพี่น้อง
ฮะ
มามา
ไปกินน้ำกันหั่นแหละ
เราไปแซวมากินเพื่อน
กินน้ำกันนี่แหละกินอยู่นี่มันจังมีต้มน้ำมีก้อยมีลาบ
นี่มันยิงยางแตกได้ไหมครับ
ตัวนี้ต้มถุงหนึ่งสิบพันเอาว่าต้ม
เปิดซองดอยเนาะ
สอง
อ๋อได้นะ
แต่ว่าบ่เทิงสันเนาะ
สอง
หก
ร้อยหนึ่งกับสามสิบเห็นไหมคะ
แล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ย
สองร้อยกับหกสิบหกสิบสามกับประมาณสองนี่แหละ ชักลง
เราจะรอดไหมครับถ้าเราไม่รอดนี่เราจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ย มันดะ
แบ่งให้ถั่วตัวนี้เด้อเด้อเด้อ
หนักมันเนาะ
จะชอบยิงระเบิดกันจังเลย
เออบัดนั้นเขาก็ เขาก็แบ่งบ่เบิด
เอ้ยระเบิดระเบิด
เดี๋ยวจ้อยถ้วยมาใส่ก้อยเนี่ยเด้อเดี๋ยวจ้อย
โอ้ระเบิดควัน
เอาจานก็ได้มาใส่ก้อยเนี่ย
เดี๋ยวจอย
จะเฮ็ดหยังแหน่ครับบ๊อบบี้
มีก้อยก้อยกับต้มกินน้ำกันนี่แหละกินน้ำกัน
กินน้ำเด้อ
จักสิให้กินเฮ็ดหยัง
จะไปซื้อเฟอมาบ่
เออ
บ่บ่ได้ซื้อ
ซื้อเพิ่มมาเผื่อทงหนึ่งเอาดูไข่
บ้า
สภาพใครเฮ็ดสั่งน่ะ
ไข่ต้ม ต้มบ่นี่เด้ออีหยังตัวได้ต้มตัวได้เพอบ่
ผมหาปืนก่อนนะครับ
ตัวนี้บ่จัก
ตัวนี้ต้ม
เออ
ทุกคนคน
ไข่ไข่ด้วย
ไอ้ไอ้จอยเฟอต้ม
จานใส่ก้อยถ้วยใส่แจ่วด้วยซั่นนะ
ผมไม่มีปืน
มีแจ่วซะบ่
อืม เดี๋ยวให้แจ่วให้เครื่องปรุงครบ
เกือบบ่ได้ได้คันบ่ถามเอา
จะนิ้ว
เราดื้อ
ฮะ
เราดื้อ
เอาเพื่อจะสวย
เบอร์สอง
เอาเอาใส่ได้บ่
เอาดูไข่นี่ใส่จาน
รับไป
มา
นี่
เออบ่แม่นแจ่วอันนั้นเนาะโอ้อันนี้แจ่ว
แมปนี้มันไม่มีปืนอื่นเลยเหรอมีแต่ลูกซอง
อันนั้นเอาถ้วยนะมาแน่อันถ้วยใส่ต้มใส่แจ่วมาแน่
ตัวน้อยอัน
นี่ก็จังสิติ
เบิ่งเสียดอก
ก็แบ่งใส่ตัวนี้นำ ถ้วยใส่แจ่ว เออ
เจอ
เดี๋ยวจอยป้าให้อีแม่ในเด้อจอย
เอาซอสมานำเด้อ
เนี่ย
ต้มก่อยฮะ
ย่อไปแล้วบ่
เออ
มันกลัวมากวะ หมูมากบ่ได้ก็มาอีแม่ก็ได้
แม่จะไปซื้อให้แล้วสิบพันตัว
อะไรก่อน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวสิบห้าต้มสิบ
มาอัน
ใช้คุยไว้แม่บ่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฟืนี่
อะ
นี่มันต้องแม่งบักซุ
เปิดบ่อย
ปรุงไป
ซูเฟอร์กูได้อยู่บ่
ปรุงปรุงปรุง
ได้
มามากินน้ำกันนี่นะ
ปรุงปรุง
มาเด้อมากินน้ำกัน
จังไรก่อน
หมายมึงซื้อดอก
เอาอีกอันถ้วยหนึ่งมาแบ่งไปก้อยไปอีแม่ ตัวน้อย
ตักต้มมาให้อีแม่ พอละอีแม่ต้องกินบ่หลาย
ตัวน้อยซ้ำมุใหญ่กุ้งมาหันแหละ โอ้ยขนาดร้อนหมดแล้ว
เดี๋ยวจะใส่แจ่ว
ไปโยสมจักละ
เดี๋ยวอยู่หัน
อืม
พอเด่นไผ่บ่
เขาเด่นไผ่
ก็สิ
เธออันเจียว
เนี่ยเจ๋ว
ตำรวจสิมาจับบ่จักเนาะ ถ่ายเอาคลิป
จักผู้ใด
มากินข้าว
อันบ่อยาก
มาที่อัน มาโลดหมอนี่
เอ๊ะทำไมผมอยู่คนเดียวอะครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสื้อมาจง
มาเลยพ่อพี่น้องมาเร็ว
ผมหาปืน
มาที่สุก
กะปีครับแจ่วเขาก็ใส่กันมา
ที่จะมาเปิด
จุ๊บข้าวไว้ห่างกับช่วงอยู่บ่
แซ่บอยู่วะ
แซ่บอยู่มามา
มาเลยจงมีจงเฟอให้แม่สนะตัวนี้ของบักซู
ได้เฝอ
นี่นะกินตัวนี้
คือบ่ใครกินน้ำกันเลย
แต่กินน้ำกันหั่นแหละ
ถั่วมันเต็มถั่วไหม
กินเบิร์ดก่อนยังเอาไหม
มันเปิดอันปรุงเอา
ปรุงเอารสซู
เอาว่าท่านปรุงมัน
เอาปุ๊บเขาไปเบื้องอะไรก็ได้จะเขายกเขา
เอาซู
มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มัน